สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2564 นะคะ ภาพรวม SET Index วันนี้เรามองแกว่ง sideway นะคะ อาจจะอิงทางบวกได้ต่อเล็กน้อยนะคะ หลังจาก sentiment ในเชิงบวกก่อนวันหยุดของเรากลางสัปดาห์ไป เราก็อยู่ในเชิงบวกจากปัจจัยภายในประเทศเป็นหลักนะคะ วันนี้เรามองกรอบ 1635 1650 นะคะ ก็มองพัฒนาการในทางบวกจากตัว ความหวังในเรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศหลังจากนายกรัฐมนตรีมีการแถลงไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นผลบวกต่อเนื่องมาได้นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยศบคก็ยังมีการ เตรียมพิจารณาเรื่องของการลดระยะเวลาในการเคอร์ฟิวนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจากปัจจุบันที่เคอร์ฟิวในช่วงเวลา 22 นาฬิกาจนถึง 4 นาฬิกานะคะ ก็เป็นเวลา 6 ชั่วโมงนะคะ ก็อาจจะมีการเสนอให้มีการปรับลดระยะเวลาตรงนี้ให้สั้นลงนะคะ เป็นขยับเป็น 23 นาฬิกาจนถึงตี 3นะคะ ก็เหลือ 4 ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ก็มองว่าเป็นพัฒนาการในเชิงบวกนะคะของการ เรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศต่างๆนะคะ ที่จะมีเข้ามานอกจากนี้แล้วยังจะมีเรื่องของการปรับลดจำนวนพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ จาก 29 จังหวัดลงเหลือ 24 จังหวัดนะคะ แล้วก็มีการประกาศเรื่องของสูตรไขว้ในการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ ตอนนี้ขยับมาเป็น AstraZeneca เข็มที่ 1 แล้วก็ Pfizer เป็นเข็มที่ 2 นะคะ ถ้าได้รับการพิจารณาก็ถือว่าจะเป็นในเชิงบวกในแง่ของ mRNA ที่เข้ามาเป็นส่วนผสมในสูตรไขว้ตรงนี้นะคะ ก็มองปัจจัยในเชิงบวกจากภายในน่าจะยังคงมีผลอย่างน้อยที่สุดก็คือช่วยประคับประคองตัวตลาดนะคะ หลัง จากที่ ขึ้นมาสักระยะหนึ่งอาจจะมีแรง take profit ระหว่างทางอยู่บ้าง แต่ว่าคิดว่าคงยังเป็นปัจจัยในเชิงบวกที่จะทำให้ตลาดเนี่ยไม่ลงไปลึกมากนะคะ ในขณะที่ ตัว upside เนี่ยคงต้องไปมองปัจจัยต่างประเทศ เป็นหลักนะคะ ที่น่าจะมีอิทธิพลต่อความผันผวนตรงนี้อยู่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ แง่ของความกังวลใจเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ก็ ช่วงยิ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คงต้องติดตามต่อเมื่อ วานนี้มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะคะ ในตัว CPI กับ Core CPI แล้วก็ในวันนี้ตามต่อในเรื่องของ PPI กับ Core PPI นะคะ ก็ถือว่าผลตอบรับในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ย มาสำหรับ CPI เนี่ยก็มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์เล็กน้อยนะคะ ตลาดคาด 0.3 month on month นะคะ ก็ออกมา 0.4 นะคะ year on year ก็ 5.3 นะคะ ที่ตลาดคาดออกมาก็ 5.4 ก็ถือว่ามากกว่าคาด แต่ถ้าไปเจาะลึกในส่วนของ Core CPI นะคะ ที่ไม่ได้รวมในเรื่องของราคาพลังงานแล้วก็อาหารสดนะคะ ก็ถือว่าต่ำกว่าตลาดคาดเล็กน้อยนะคะ ตลาดคาด 0.3% month on month นะคะ ออกมา 0.2% นะคะ แล้วก็ 4% year on year นะคะก็ออกมาตามที่ตลาดคาดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็น inflation ที่อาจจะไม่ได้แรงเท่าที่ตลาดคาดการณ์หรือว่ากังวลมากนะคะตัว bond yield สหรัฐเนี่ยก็มีการย่อตัวลงจาก ช่วงก่อนที่เราปิดหยุดกลางสัปดาห์ไปเนี่ยเราก็เห็นตัวเลข 1.6% กว่าๆนะคะต่อก็ล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ 1.55% นะคะก็ bond yield ย่อตัวลงมาเล็กน้อยตรงนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะมีภาพของความ mix หน่อยหนึ่งดาวโจนส์ยังคงปรับตัวลดลงเล็กน้อยแต่ว่าตัว NASDAQ เนี่ยก็ดีดตัวขึ้นไปนะคะก็หลังจากที่ตัว bond yield มีการย่อตัวลงเล็กน้อยนะคะส่วนปัจจัยในเรื่องของภาพรวมของการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะคะ IMF เนี่ยออกมาปรับลดคาดการณ์ GDP โลกในปีนี้ลดลงเล็กน้อยนะคะเหลือ 5.9% นะคะจากเมื่อการคาดการณ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ 6% นะคะแต่ว่ายังคงคาดการณ์ GDP ในปีหน้านะคะปี 65 อยู่ที่ 4.9% นะคะไว้ตามเดิมนะคะแล้วก็อาจจะมี เรื่องของการพูดถึงเรื่อง stagflation นะคะบอกว่าอาจจะเร็วเกินไปนะคะที่จะรีบ กังวลหรือว่าพูดถึงในเรื่องของ stagflation ที่จะเกิดขึ้นซึ่ง stagflation ก็คือเป็นภาวะที่ ตัวการเติบโตทางเศรษฐกิจย่อตัวลงในขณะที่เงินเฟ้อเร่งตัวมากขึ้นนะคะตรงนี้ก็มองเรื่องของ มีเรื่องของ supply shortage เข้ามาทำให้มีการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อในปัจจุบันนะคะแต่ว่า เขาก็ยังมีการคาดการณ์ในเรื่องของ inflation ของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วในปีหน้าก็จะปรับตัวลดลงนะคะในปีนี้เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าโดยเฉลี่ยของประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย inflation จะอยู่ที่ประมาณ 2.8% นะคะแต่ว่าในปีหน้าจะลดลงเหลือ 2.3% นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นมุมมองของ IMF ว่าอาจจะเร็วเกินไปที่จะรีบไปกังวลในเรื่องของ stagflation ณตอนนี้แต่ว่าก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่น่าจับตานะคะ เพราะว่าตัวเลขหลายๆตัวเนี่ยมันก็สะท้อนภาพเรื่องของ ตัว inflation ที่อาจจะมาอยู่นานกว่าที่ทุกคนเคยคาดการณ์กันเอาไว้นะคะหรือแม้แต่เฟดเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนท่าทีต่อภาพรวมที่เคยมองในเรื่องของ inflation ตรงนี้ว่าเป็นการชั่วคราวเหมือนกันนะคะตามการประชุมในครั้งก่อนนะคะซึ่งรายงานการประชุมในครั้งเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย ประกาศออกมาแล้วเนี่ยทาง เฟดเนี่ยมีการพูดถึงในเรื่องของการทำ QE tapering นะคะว่าจะทำในช่วงเดือนกลางเดือนกันพฤศจิกายนก็คือเดือนหน้านะคะก็แปลว่าการประชุมในเดือน ในต้นเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เนี่ยก็น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะเรื่องของการลด ปริมาณการซื้อ สินทรัพย์นะคะซึ่งตัวพันธบัตรการซื้อพันธบัตรเนี่ยก็ในรายงานระบุว่าจะมีการลดลงต่อเดือนประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะในส่วนของ MBS อีก 5,000 ก็คือโดยรวมก็คือ 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะที่จะลดลงต่อเดือนสำหรับ QE tapering ที่จะ kick off ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะตรงนี้อาจจะส่งผลกดดันต่อ upside ของตลาดอยู่บ้างในเรื่องของเงินที่จะถูก
ที่บอกว่า
drain ออกไปจากระบบนะคะแต่ว่าเราคาดว่าปัจจัย บวกภายในของเราที่ยังเป็นความคาดหวังในเรื่องของการเปิดเมืองต่างๆในตัวนี้น่าจะเข้ามาช่วยประคับประคองในเรื่องของ flow นะคะเพราะว่า ตัวความหวังตรงนี้เนี่ยที่ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีประกาศเรื่องของการเปิดเมืองจะเห็นเลยว่าสะท้อนออกมาในแง่ของค่าเงินบาทนะคะ ค่าเงินบาทของเราจากที่อ่อนๆขึ้นไปแตะประมาณ34ตอนนี้อยู่ที่33บาทต้นๆนะคะก็มองว่ามีการแข็งค่าขึ้นเพื่อตอบรับกับข่าวตรงนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นตัวช่วยในการประคองในส่วนของ flow ไม่ให้ไหลออกไปอย่างรุนแรงมากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ยังมองมีปัจจัยในเชิงบวกจากภายในเป็นตัวช่วยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นธีมที่เรามองน่าสนใจเนี่ยยังคงเน้นในเรื่องของปัจจัยภายในประเทศเรื่องของการเปิดเมืองเป็นหลักนะคะก็วันนี้ Pick of the Day นะคะหุ้น2ตัวที่เราเลือกนะคะตัวแรก เป็น BDMS นะคะตัวที่2ก็คือ BLA นะคะ มาดู BDMS กันก่อนนะคะอยู่ในกลุ่มการแพทย์นะคะกลุ่มโรงพยาบาลนะคะก็เป็นหนึ่งกลุ่มที่เรามองว่าได้ประโยชน์จากเรื่องของอานิสงส์ของการเปิดเมืองเปิดประเทศที่กำลังจะดำเนินการในวันที่1พฤศจิกายนตามที่นายกรัฐมนตรีประกาศออกมานะคะว่าจะมีการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแบบที่ไม่ต้องมีการกักตัวนะคะตรงนี้น่าจะ เป็นปัจจัยหนุนนะคะให้คนไข้เนี่ยกลับเข้ามาใช้บริการได้มากขึ้นนะคะสำหรับ BDMS เนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะคะหนุนเรื่องของผลประกอบการให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะแล้วถ้าเทียบในกลุ่มเปิดเมืองเปิดประเทศในช่วงที่ผ่านมาที่เล่นกันมาในหลายๆกลุ่มนะคะไม่ว่าจะ เป็นเรื่องของ พวกค้าปลีกนะคะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย โรงแรมหรือว่า สายการบินเนี่ยขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าตัวกลุ่มการแพทย์เนี่ยยังคงขึ้นมาค่อนข้างน้อยถ้า consider ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ laggard กลุ่มอื่นๆในธีมเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าน่าสนใจที่จะเข้ามา เก็งกำไรในตรงนี้นะคะแถมในเรื่องของฤดูงบหรือว่าผลประกอบการที่กำลังจะประกาศสำหรับ 3Q ตรงนี้เนี่ย BDMS ก็คาดว่าจะมีการเติบโตของกำไรเนี่ยทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ด้วยนะคะราคาปิดนะคะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ 22.7 นะคะ trading range ที่เราให้นะคะสำหรับ BDMS คือ 22-24 บาทนะคะส่วนตัวที่2คือ BLA นะคะตัวนี้เนี่ยเราแนะนำมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ take profit ไปเรียบร้อยแล้วเราก็ยังมองว่าโมเมนตัมในเชิงบวกน่าจะยังคงดีต่อนะคะในธีมเรื่องของ bond yield นะคะที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยส่งผลในเชิงบวกต่อเรื่องของผลตอบแทนการลงทุนของบริษัทประกันต่างๆนะคะเราก็มองว่า BLA เนี่ยก็ยังน่าจะได้ประโยชน์เพราะว่าตัวเทรนด์ของตัว bond yield ก็น่าจะยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเป็นผลบวกต่อผลตอบแทนของการลงทุนในพอร์ตลงทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะก็จะทำให้มีกำไรจากเงินลงทุนเพิ่มมากขึ้นก็เป็นผลดีต่อผลประกอบการของ BLA นะคะเพราะฉะนั้น เราก็มองว่า ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเนี่ยในสัญญาณในเชิงเทคนิคเนี่ยมองว่าได้ผ่านแนวต้านแถวแถว30 บาทขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยปิดที่ 31.50 บาทนะคะปริมาณการซื้อขายที่ผลักดันราคาให้ขึ้นมาเหนือ30เนี่ยก็ถือว่า volume หนาแน่นนะคะก็เป็นการสะท้อนภาพว่าโมเมนตัมในเชิงบวกเนี่ยน่าจะยังคงดีต่อนะคะก็มองว่าเป็นจังหวะในการซื้อสะสมเหนือเส้นค่าเฉลี่ย10วันนะคะก็ถือว่าแถวถ้าค่าเฉลี่ย10วันตอนนี้ก็อยู่แถวๆประมาณ30บาทนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเหนือระดับนี้ขึ้นไปเนี่ยเรามองว่ายังน่าสนใจในการเข้ามาซื้อนะคะเพื่อที่จะเก็งกำไรให้ปรับ ตัวขึ้นต่อตามเทรนด์ที่เป็นทางขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะราคาปิดอย่างที่บอกนะคะเมื่อวันอังคารอยู่ที่ 31.50 บาทนะคะเพราะฉะนั้น trading range เราให้ที่30 บาทถึง 34.75 นะคะก็แนะนำเข้ามาเก็งกำไรอีกตัวหนึ่งสำหรับ BLA นะคะ ส่วน Technical Pick นะคะหุ้นเก็งกำไรในเชิงเทคนิคสำหรับวันนี้นะคะมี CK นะคะ CBG แล้วก็ STGT ค่ะ
ค่ะข่าวหุ้นตัวแรกนะคะก็เป็น ของ Makro ซึ่งเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมก็มีประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น ก็มีการอนุมัติเรื่องการรับโอนกิจการ CPRH ซึ่งเป็นเจ้าของ Lotus นะคะก็ผ่านด้วยคะแนน 99.99% นอกจากนี้ก็อนุมัติเรื่องการให้ Makro ออกหุ้นเป็นค่าตอบแทนแก่ผู้ถือหุ้น CPRH ซึ่งก็คือ CPALL CPH แล้วก็ CPM จำนวน 5,010 ล้านหุ้นที่ราคา 43.50 บาทต่อหุ้น อันนี้ก็ผ่านด้วยคะแนน 99.92% แล้วก็ในประเด็นที่ 3 ก็มีการออกหุ้นสามัญเพิ่มทุน เสนอขายประชาชนทั่วไปคือตัว PO อันนี้เพื่อเป็นการเพิ่ม Free Float จำนวนไม่เกิน 1,362 ล้านหุ้น ก็คะแนนเสียงก็ผ่านด้วย 99.99% ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยตามแผนก็คาดการรับโอนกิจการหรือการทำ Entire Business Transfer เนี่ยจะแล้วเสร็จประมาณปลายตุลาคม 64 นี่ หลังจากนั้นก็จะมีการทำ Tender Offer หุ้น Makro จากผู้ถือหุ้น รายย่อยโดย CPH กับ CPM ที่ 13.50 บาทระยะเวลาเสนอซื้อ 25 วันทำการ แล้วก็การเสนอขายหุ้น PO ซึ่งจะยื่น filing ต่อกลต.หลังกระบวนการ Entire Business Transfer เสร็จนะคะ โดยทางฝ่ายคาดการขายหุ้น PO เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นช่วงปลายปี 64 ถึงต้นปี 65 ก็คงมุมมองบวกในระยะยาวหลังการรับโอน Lotus เข้ามาในรายได้ของ Makro ถ้าอิงกับ งบ Pro forma ปี 63 คือเสมือนว่ามี transaction เกิดขึ้นในปี 63 เนี่ยรายได้จะอยู่ที่ 4.27 แสนล้านบาท ก็แบ่งออกเป็นธุรกิจ B2B เดิมของ Makro คือค้าส่ง 51% ธุรกิจ ค้าปลีกของ Lotus เข้า มาเนี่ย 46% แล้วก็จะมีธุรกิจรายได้จากศูนย์การค้า 3% นะคะก็คาดเห็น synergy ที่2ช่วงปีกลางปี 65 ถึง 66 นะคะสำหรับแมคโครเราแนะนำถือนะคะมองราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่50 บาทกว่าเนี่ยสูงกว่าราคารับโอนกิจการแล้วก็ tender offer ที่ 43.50 บาทอันนี้มองว่ารับข่าว ในอนาคตไป แล้วนะคะแต่ว่าเราก็มองว่าความกังวลด้าน earning dilution เนี่ยอาจไม่มากเท่าเดิมที่เคยคาดไว้เนื่องจากบริษัทมีแผนต่างๆที่คาดจะทำให้มีการบันทึกกำไรเพิ่มเติมเข้ามาเร็วกว่าคาดนะคะยังก็แนะนำถือราคาพื้นฐานปีหน้า
ต่อเลยนะครับ มาต่อตัวกราฟต่อนะครับ ก็เมื่อวันศุกร์เนี่ย มีการ เรียกว่าจัดประชุมนะครับเขาก็มองในมุมมอง ของตัวที่เขาซื้อ InTouch เข้ามานะครับว่าทางบัญชีนี้เขาจะเอายังไงนะครับ ก่อนหน้านี้นี่เขาก็คุยว่าเขาอาจจะคอนโซลนะครับ ทีนี้ถ้าคุยล่าสุดเนี่ย เขามาเลือกว่าจะลงบัญชีแบบส่วนได้ส่วนเสียนะครับหรือเป็นแค่บริษัทร่วมไม่รวมงบ สาเหตุอันนึงก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้แค่ 42% นะครับปกติการรวมงบเนี่ยจะต้องมี การถือหุ้นเกิน 50% เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ได้เด็ดขาดนะครับก็ยังอยู่ในช่วงที่เขาลงบัญชีแบบส่วนได้เสียหรือว่า เงินลงทุนแบบบริษัทร่วมเนี่ยก็มีการถือหุ้นตั้งแต่ 20% ถึง 50% อยู่ได้นะครับแล้วก็ทางบริษัทเนี่ยจริงๆก็ ทาง auditor หรือผู้สอบบัญชีก็เห็นด้วยนะครับถามว่ามันก็มี room ในการที่เขาอยากจะทำคอนโซลนะครับแต่ว่าเขาคิดว่าเขาเลือกทางนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าผลกระทบเนี่ยถ้าดูแล้วผลต่องบกำไรขาดทุนเนี่ยถ้าเลือกวิธีส่วนได้เสียนี่ก็คือบันทึกเป็นส่วนแบ่งกำไรจาก InTouch เข้ามาในงบนะครับแต่ว่าถ้าเลือกวิธีรวมงบเนี่ยเขาอาจจะต้องตีมูลค่าของ Advance เข้ามานะครับพอตีออกมามันจะต้องมีการรายการตัดบัญชีนะครับพอตัดบัญชีเนี่ยมันจะเกิดค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่บัญชีเข้ามานะครับไม่ใช่เงินสดเข้ามา เพราะฉะนั้นมันอาจจะกระทบงบกำไรขาดทุนอันนี้ก็ในเรื่องงบกำไรขาดทุนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีในการรับรู้แบบส่วนได้เสียนะครับสำหรับผลต่องบดุลเนี่ย ใน2วิธีเนี่ย ก็จะมีกำไรจากการตีมูลค่ายุติธรรมของ InTouch นะครับจากต้นทุนที่มีอยู่เป็นราคาตลาดณวันที่1นะครับก็ประมาณ79บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เกณฑ์เข้ามาแต่เข้าในส่วนผู้ถือหุ้น ส่วนในการรวมงบเนี่ยก่อนหน้านี้จะเห็นว่าถ้ารวมงบ InTouch เข้ามาที่มีหนี้ต่ำกว่าจะทำให้ DE ของบริษัทต่ำลง แต่ว่าถ้ารวมแบบส่วนได้เสียเนี่ยมันก็จะไม่ได้ประโยชน์อย่างนั้นแต่ว่า DE ตามส่วนได้เสียเนี่ยหลังจาก บันทึกไอ้ InTouch เข้ามาเนี่ยถ้าส่วนได้เสียเนี่ย DE จะอยู่2นะครับแต่ถ้ารวมงบ D จะดู 1.6 เพราะฉะนั้นความแตกต่างตรงนี้ทำให้รวมการกู้ของบริษัทเนี่ย จะต่างกันประมาณ 30,000 ล้านแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยบริษัทก็ยังมีรวมการกู้อยู่แสนล้านซึ่งไม่น่าจะห่วงอะไรนะครับนอกจากนี้เขาก็มีแผนในการที่จะ ขายของนะครับหรือภาษาทางเทคนิคเรียกว่า asset monetization นะครับก็อาจจะ ดูจาก Advance ว่าเขาจะขายอะไรนะครับก็จะมีเงินสดเข้ามาทางแอคกราฟหรือว่าตรงตัวกราฟเองนะครับอาจจะมีโรงไฟฟ้าบางโรงนะครับอาจจะมีการขายออกไปหรือว่าทำเข้ากองลีดนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มีเกณฑ์แล้วก็มีอะไรมีเงินสดเข้าบริษัทเพราะฉะนั้นก็ยังดูแล้วยังมีรูมในการที่จะขยายกิจการต่อไปโดยไม่ต้องเพิ่มทุนอีกทีนะครับในช่วงอย่างน้อยก็ 3-4 ปีนะครับสำหรับแนวโน้มกำไรก็ไม่น่าห่วงอะไรนะครับปีนี้ก็มีกำลังการผลิตเข้ามานะครับแล้วกัฟเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นตัวหนึ่งที่มี ผลกระทบจากราคาต้นทุนน้อยนะครับเพราะมีสัดส่วน IPP ค่อนข้างเยอะนะครับในมุมมองของเราเนี่ยเราคิดว่าถ้าดูในเรื่องของกำไรยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องของการรวม ทางบัญชีของ InTouch ก็ดูแล้วเป็นมุมมองกลางๆก็ไม่ได้ลบอะไรไม่ได้บวกอะไรนะครับจึงคงคำแนะนำถืออยู่นะครับราคาพื้นฐานนะครับมองไว้ที่ 44 บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหุ้นตัวต่อไปนะครับ
ค่ะก็ preview STGT นะคะงบ quarter 3เนี่ยก็อย่างที่เคยแจ้งไปก่อนหน้านะคะว่าน่าคงจะอ่อนลงตามตั้งแต่ quarter quarter เนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะประเด็นก็คือในเรื่องของราคาขายที่ ยังคงลดลงนะคะในไตรมาสนี้เนี่ยปริมาณการขายเนี่ยแม้ว่าจะเพิ่มขึ้น 30% quarter quarter นะคะอยู่ประมาณสัก 7,429 ล้านชิ้นนะคะแต่ต้องบอกว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ย ก็ยังต่ำกว่าที่ทางผู้บริหารเคยให้guidance ไว้นะคะ เนื่องจากว่าปัญหาเรื่องการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็ยังไม่สามารถทำให้การส่งออกเนี่ยกลับสู่ภาวะปกตินะคะขณะที่โรงงานเนี่ยก็กลับมาเดินเครื่องตามปกตินะคะเนื่องจากก่อนหน้าก็ได้รับผลกระทบจากโควิดไปนะคะราคาขายอย่างที่บอกว่าลดลง 30% quarter quarter นะคะ ทำให้ยอดขายโดยรวมเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยยังเพิ่มขึ้น 46% นะคะอยู่ที่ 11,886 ล้านบาทนะคะ quarter quarter เนี่ยลดลงไป 8% นะคะ ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยทั้งยางสังเคราะห์แล้วก็น้ำยางเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าการปรับราคาขายเนี่ยไม่สามารถปรับได้ เท่าเทียมกันนะคะเนื่องจากว่าต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวอุปทานยางที่ทยอยเพิ่มขึ้นนะคะทั้งไทยมาเลนะคะแล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยที่ Top Glove เนี่ยกลับไป สามารถขายเข้าไปในอเมริกาได้อีกครั้งนะคะทำให้ตัวการแข่งขันด้านราคาเนี่ยก็มากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ Margin เนี่ยคาดว่าจะหดตัวเหลือประมาณสัก 52% นะคะจากไตรมาสที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 67% นะคะแต่ไตรมาสนี้เนี่ยน่าจะได้ผลบวกในเรื่องของอัตราภาษีจ่ายที่ลดลงนะคะหลังกลับมา ผลิตที่โรงงานใหม่นะคะซึ่งโรงงานนี้จะได้รับสิทธิประโยชน์ด้านภาษีมากกว่านะคะคาดกำไรสุทธิ 5,343 ล้านบาทนะคะลดลง 27% quarter on quarter นะคะแต่ปีที่แล้วเนี่ยยังเพิ่มขึ้นถึง 21% นะคะ ตัว STGT เนี่ยแม้การผลิตจะกลับปกตินะคะแต่ว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยก็ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะทั้งในเรื่องของกำไรแล้วก็ราคาขายนะคะ แต่ว่าที่แนะนำถือเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวเงินปันผลเนี่ยที่ประกาศจะที่ทางบริษัทเนี่ยประกาศจ่ายออกมาว่าในไตรมาส 3เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักบาท25 สตางค์นะคะ ยิวเนี่ยประมาณสัก 4% ก็ยังดูน่าสนใจนะคะราคาพื้นฐานปีหน้านะคะ32 บาทค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคาดกำไรไตรมาส 3 ของโรงพยาบาลเอกชัยนะคะ โดยคาดกำไรจะอยู่ที่ 121 ล้านบาทนะคะ โดยเติบโต จากไตรมาส 3 ปีที่แล้วนะคะ 600 กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ โดยเติบโต 82.7% Q on Q นะคะ ซึ่งเติบโตมากกว่าที่คาดก่อนหน้านะคะ หลักๆก็เป็นผลมาจากตัวรายได้ค่ารักษาคนไข้โควิดที่เพิ่มขึ้นมากอย่างมีนัยยะ Q on Q นะคะ ทั้งจากการเพิ่มจำนวนเตียง เปิดโรงพยาบาลสนามนะคะ แล้วก็ Hospital นะคะ บวกกับตัวรายได้ของการให้บริการฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มนะคะ ทั้งจากลูกค้าองค์กรแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ ส่งผลให้ตัวรายได้โรงพยาบาลโดยคาดจะเติบโตอยู่ที่ 135% year on year นะคะ เติบโต 46% Q on Q นะคะ หนุนตัว margin ดีขึ้นที่ 54.8% นะคะ สูงขึ้นจากไตรมาส 3 ปีที่แล้วอยู่ที่เพียง 29.2% นะคะ แล้วก็ดีขึ้นจากไตรมาส 2 ของปี 64 นะคะ อยู่ที่ 46.7% นะคะ แล้วก็ SG&A ยังไม่มีรายการพิเศษ ทั้งนี้ทางฝ่ายก็ปรับกำไรสุทธิปี 64 ขึ้นเป็น 289 ล้านบาทนะคะ โดยเติบโตจากปี 63 ที่ 300 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ สำหรับแนวโน้มไตรมาส 4 โดยแม้ Q on Q จะชะลอตัวตามสถานการณ์โควิดในประเทศที่ดีขึ้นนะคะ แต่ทางนี้มองว่าจะได้รับการชดเชยบางส่วนจากการเริ่มรับรู้รายได้วัคซีนทางเลือกโมเดอร์นาเข้ามานะคะ 2 ก็คือตัวรายได้จากการให้บริการฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าจีนที่ IVF นะคะ ที่คาดจะกลับเข้ามาใช้บริการ หลังจากเปิดประเทศวันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ทั้งนี้ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อค่ะ ราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ 8.50 บาท
ต่อไปก็เป็นคาดการณ์ผลประกอบการของตัว BEM นะครับก็คาดว่าไตรมาส 3นะฮะกำไรจะปรับตัวลดลงไปถึงเกือบ 93% year on year นะครับมาอยู่ที่ 63 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าต่ำที่สุดนะครับในรอบปีนะครับเนื่องจากผลกระทบจากตัวโควิดนะครับก็ทำให้ผู้ใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ทางด่วนเนี่ยปรับตัวลดลงไปประมาณ 72% แล้วก็ 39% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับก็ทำให้คาดว่าตัวรายได้รวมเนี่ยจะปรับตัวลดลงไป 39% มาอยู่ที่ 2,171 ล้านนะครับแต่การคุมค่าใช้จ่ายแล้วก็การขยับค่าใช้จ่ายที่ไม่เร่งด่วนออกไปนะครับและประกอบกับตัวเลขผู้ใช้บริการนะครับ ที่ลดลงเนี่ยก็ส่งผลให้ต้นทุนแล้วก็ SG&A เนี่ยปรับตัวลดลงไป 19% แล้วก็ 10% นะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินธุรกิจปกติเนี่ยจะขาดทุน 158 ล้านบาทถือว่าเป็นไตรมาสที่2นะฮะที่มีการขาดทุนจากการประกอบธุรกิจนะครับแต่ก็มีการรับรู้เงินปันผลนะครับจากตัว TTW เข้ามา 221 ล้านนะครับก็เลยทำให้พลิกกลับมามีกำไรดังกล่าวนะครับสำหรับในไตรมาส 4 เนี่ยคาดว่าจะเห็นการฟื้นตัว Q on Q อย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะหลังจากการคลายล็อกดาวน์นะครับแล้วก็คนเริ่มกลับมาทำงานมากขึ้นนะครับทำให้ต้นเดือนตุลานะครับเห็นผู้ใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ทางด่วนในวันทำงานนะครับขึ้นมาอยู่ที่ 1.4 แสนคนแล้วก็ 9 แสนคันต่อวันนะครับก็ดีขึ้นต่อเนื่องจากเดือนกันยานะครับที่อยู่ที่ประมาณ 100,000 คนแล้วก็ 7.8 แสนคันต่อวันนะครับอีกทั้งก็จะเริ่มมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในวันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วก็เปิดภาคเรียนนะครับของนักเรียนแล้วก็นักศึกษานะครับหลังเร่งฉีดวัคซีนนะครับซึ่งคาดว่าก็น่าจะอยู่ภายในไตรมาส 4 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ในไตรมาส 4 จะฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญจากจุดต่ำสุดนะครับในไตรมาส 3 ก็ยังคงคาดการกำไรปีนี้ที่ 1,299 ล้านบาทหรือลดลง 37% ไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะพิจารณาหลังประมาณการอีกครั้งหนึ่งนะหลังประกาศงบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ปี 65 ก็คาดว่าจะกลับมาโตโดดเด่นนะครับ 3,864 ล้านนะครับหลังจากโควิดคลี่คลายก็ทำให้การกลับมาใช้ชีวิตนะครับเป็นปกติมากขึ้นนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาบนวิธี Sum of the Parts นะครับราคาพื้นฐานก็ยังคงไว้ที่ 10.90 บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว BEM นะครับก็จบในส่วนของหุ้นรายตัวนะครับ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ปรับตัวพุ่งขึ้นค่อนข้างแรงนะคะก็ขึ้นกลับขึ้นมาเนี่ยระดับประมาณ 1,780 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าก็จะเปิดรูมในการเดินหน้าปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านทางจิตวิทยาที่ระดับ 1,800 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ในระยะสั้นนะคะ สำหรับในส่วนของการปรับตัวขึ้นเนี่ยเป็นการตอบรับในเรื่องของตัว bond yield ของสหรัฐนะคะอายุ 10 ปีที่ปรับตัวลงต่อเนื่อง 2 วันมาอยู่ที่ระดับ 1.55% นะคะแล้วก็ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญนะคะก็มีการอ่อนค่าลงมานะคะตัว dollar index เนี่ยก็เมื่อวานย่อตัวลงมา 0.5% นะคะมาอยู่ใกล้ระดับ 94 จุดนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยในเรื่องของรายงานตัวเลขเงินเฟ้อ CPI ของสหรัฐนะคะในเดือนกันยายนเนี่ยก็ขยับปรับตัวขึ้นต่อมาที่ระดับ 5.4% นะคะจากมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์ที่ระดับ 5.3% นะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาสำหรับระยะสั้นในเรื่องของการปรับขึ้นของราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยการที่ลงทุนคลายความกังวลจากการที่ มีการปรับ เพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐนะคะหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐผ่านร่างกฎหมายเพิ่มเพดานหนี้ขึ้นอีก 4.8 แสนล้านเหรียญสหรัฐมาอยู่ที่ระดับ 28.9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย ตรงนี้ก็จะทำให้มีแรงขายในส่วนของตัวดอลลาร์กับตัวในส่วนของ bond yield ที่ ขยับปรับตัวลดลงมานะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าประเด็นเรื่องของการปรับเพิ่มของตัว ค่าเงินเฟ้อนะคะหรือว่าในส่วนของตัว CPI เนี่ยตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแรงกระตุ้นในเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับการที่เฟดจะเข้าคุมเข้มนโยบายทางการเงินเพราะว่าในเรื่องของรายงานการประชุมเฟดรอบล่าสุดที่ออกมาเมื่อคืนนี้นะคะก็เป็นรายงานในส่วนของการประชุมเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยก็ออกมา ทำให้นักลงทุนเนี่ยมองว่าน่าจะเห็นการปรับลดวงเงิน QE นะคะในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแต่ว่าในเรื่องของกำหนดการการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็ยังคงไม่ชัดนะคะ ก็เรามองว่าจริงๆประเด็นนี้เนี่ยในส่วนราคาทองคำก็มีการตอบรับกันไปในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะหมายถึงว่ารับรู้ไปในระดับหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของการที่เฟดจะเริ่มทยอยปรับลด QE ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คิดว่าคงต้องจับตาในเรื่องของ ตัวสัญญาณเพิ่มเติมถ้าจะมีออกมานะคะในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าคอมเมนต์ของตัวเจ้าหน้าที่เฟด ที่จะทยอยออกมาก่อนที่จะถึงการประชุม ครั้งหน้านะคะ ส่วนประเด็นเพิ่มเติมที่เข้ามาเป็นแรงหนุนสำหรับระยะสั้นนะคะก็เป็นในเรื่องของประมาณการการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกจากทาง IMF นะคะล่าสุดก็ออกมาปรับลดในเรื่องของคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะคะลงสู่ระดับ 5.9% จากระดับ 6% นะคะแม้ว่าอาจจะออกมาครามตลาดส่วนหนึ่งในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับ stagflation นะคะเนื่องจาก ในส่วนของเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นมานะคะในช่วงนี้มองว่าเดี๋ยวจะค่อยๆปรับลดลงแต่เราก็มองว่า ในส่วนของการขยายตัวที่มอง drop ลงไปนะคะแล้วก็นักลงทุนเองเนี่ยยังคงมีความกังวลในเรื่องของการปรับตัวขึ้นของ ตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงหนุนกับในส่วนของราคาทองคำในระยะสั้นๆตอนนี้ก่อนนะคะก็คือเบื้องต้นเนี่ยมองว่าราคาทองคำน่าจะมีโอกาสขึ้นไปเทสแถวๆ 1,800 แล้วก็ดูกันอีกทีนึงนะคะถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็จะเปิดรูมของการปรับตัวขึ้นได้ต่อแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็อาจจะมีจังหวะพักตัวลงมานะคะ ส่วนคืนนี้เนี่ยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่จะประกาศออกมาก็คือเรื่องของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะประจำสัปดาห์ก็คาดการณ์ว่ามีการปรับตัวลดลงนะคะสะท้อนภาพการฟื้นตัวของ ในส่วนของภาคแรงงานนะคะขณะที่ดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะเป็นเงินเฟ้ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงนะคะสำหรับตัวเลขเดือน กันยายนนะคะก็คงจะต้องดูในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะว่าจะมีการปรับตัวขึ้นได้ทะลุ 1,800 หรือเปล่าหรือว่าจะเริ่มมีจังหวะพักตัวแต่ว่าระหว่างวันเนี่ยเรามอง sentiment ค่อนข้างเป็นบวกนะคะสำหรับในส่วนของราคาทองคำเนี่ยมองกรอบการเคลื่อนไหว 1,785 ถึง 1,800 สำหรับในส่วนของราคาทองคำ spot นะคะส่วน ตัว Gold Online Future นะคะ GOZ21 เนี่ยตอนนี้ก็ยังเทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณ3เหรียญนะคะดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์ สั้นๆระหว่างวันเนี่ยเราเน้นเป็นการ trading ในฝั่ง long นะคะ GOZ21 ในกรอบ 1,788 ถึง 1,803 เหรียญค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในวันนี้ค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่มีคำถาม